What is that? อันนี้อันนี้คืออะไร ตื้อตื้อตื้อ นี่คือ is a cars on the mountain นี่เป็นรูปหุบเขากิ้งก่า มีตาด้วยอยู่ด้านบน กิ้งก่ากำลังแลบลิ้น นะครับ ตอนนี้โอ้เป็นศิลปินเอกของโลกอยู่ตอนนี้ นะฮะนี่เป็นรูปกิ้งก่าหัวเราะ นี่กิ้งก่ามีสองตา มีสี่ขากำลังหัวเราะอยู่ นี่เป็นรูป mountain หุบเขาสี่เหลี่ยม มีเมฆด้วย มีต้นไม้ด้านล่าง ตอนนี้ผู้ที่กำลังวาด มาวี
ต่อสู้กับปีศาจ
ต่อสู้กับปีศาจ ที่เป็นปีศาจที่เป็นเป็น fire ใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงท้องตรงท้องพี่เดชด้วยครับ
คุณยาย คุณยาย ครับ คุณยายมาทำอะไร ยายมาทำอะไรครับ คือแล้วต้องแบบต้องเอาอันนี้เลยนี้ออก
ไม่ต้องเอาออก อันนี้เราใส่ได้เลย ก็คือให้มุมระหว่างนี้เท่ากับตรงนี้ มุมนี้เท่ากับตรงนี้ อ่ะอยู่ก็
เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยอยู่เข้าใจนะ อย่าพึ่ง แต่ว่ามันยังไม่ได้
อันอันที่มันแบบอย่างนี้มันจะมันจะต้องอันที่มันทำยากนิดนึง
ใช่ มันต้องทำยากนิดนึง ไม่โอเค ยังไม่โอเค ยังยังไม่โอเค อ่ะ โอเค นั่นแหละตอนนั้นก่อนตอนนั้นก่อน อ่านั่นแหละ พอพอพอ อ่ะเอ๊ะ อืมอืม อันนี้พอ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 ลงไป
สวัสดีครับ